ไม่ warm หน่อยโอเคไม่ต้อง warm
ต้อง warm
warm
เคย warm ด้วยเหรอเวลาแพ้จะได้มีข้ออ้างไงกูเราต้องเตรียมข้ออ้างเผื่อก่อน
เฮ้ยไม่ได้ warm ไม่ได้ warm
เออไม่ได้ warm แต่พอชนะขาดกูไม่ warm เนี่ยกูยังตบมึงได้ กูมาครบหมดอ่ะ มีทั้งข้ออ้างมีทั้งแบบดูถูกกูมีหมดอ่ะ
ก็คือคือมันออกมาเป็นแบบไหนก็ดีหมดเลยใช่
เหี้ยเนี่ย
อุ้ยเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ก็คือ
โอ้โหเต็มปากเต็มคำ
I've already sorted everything.
ไม่ถึงข้าว
ไม่ได้กู
ดีป่ะ
ไม่น่าเล่นเลยไม่น่าชงเลยแต่
โอ้แท่งเหล็กของนาย
ไอเชียเรียกว่าเรียกว่ามาถล่มเซิร์ฟดีกว่าเรียกว่าแบบเซิร์ฟต้องไปปรับปรุงเพื่อมันน่ะ มึงคิดเอาแล้วมีวันหนึ่งกูไอเชียเมื่อไม่นานเนี่ยไม่รู้วันไหนในสามวันน่ะแม่งเล่นเดททีม deathmatch ด้วยกันเว้ย ไอเชียคอมดับทั้งคู่เลย อยู่ก็ขึ้นจอดำกันหมด อยู่ก็จอดำจอฟ้ากันหมดอะพวกกูแม่งนั่งติด stun อะ
เฮ้ยเชียร์เชียร์กูซื้อนาฬิกาใหม่อยากอวดอยากอวด เดี๋ยวนี้เขาใส่นาฬิกา oversize กันทั้งนั้นแหละ
นาฬิกา oversize
เป็นตัว เอาบ้านนะฮะโอ้โหทุกคน
เป็นตัว oversize หรือเปล่าครับไหนขอขอดูหน่อยครับว่าไซส์ประมาณไหน
เออไซส์ไซส์ก็กระกระชับมือดีนะฮะ ก็คือฟิตกับมือผมมาดีเลย เนี่ยจากจากภาพก็มี gap นิดเดียว
นิดเดียว
เอาไว้ให้มันขยับเขยื้อนได้
อ่าเป็นการระบายใช่ไหมครับแบบเดี๋ยวเหงื่ออะไร
ใช่ใช่ฮะ
จะได้ไม่อึดอัด
ก็ ก็ว่างๆก็จะใช้ควงเล่นอย่างนี้นะแบบควงแขนได้ วิธีวิธีใช้ดูของเราก็ วิธีดูของเราก็จะจะจะเงื้อขึ้นมาไง
เงื้ออ่า
แบบสมมตินี่คือโมซาร์ทนะครับเวลาเขาจะดูเขาต้อง เงยหน้าอย่างเงี้ย
กูยังไม่เห็นนาฬิกาเลย <laughs> กูเห็นแต่สาย
นี่นะก็นาฬิกาผม ก็ จบรีวิวเท่านี้
นะฮะก็ฝากเอ่อฝากช่องได้นะครับ
เอ่อช่องช่องผมก็ช่องคลอดนะฮะ
ไอไอเคนเล่นอะไรวะ
แจมเบอรีโร่
ไอเคนไหนวะ
เคน
ไอเคนไง
ไอเคนเหรอ
ไอเคนไง
ฟอร์เซเคนหรือเซเคน
อาโดเคน
ใครวะไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ย
เอาฉีกเฉย
อาโดเคนเฉยกับไอเนอร์ไอไอเนอร์เล่นโซวาถูกละ
ไอเนอร์อ๋อมึงบอกไอเนอร์เลิกเลิกโซวาเลย
นี่กูงงวะคุยอะไรวะไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงกะกะไม่ให้รู้เลยว่ามึงพูดถึงใคร
รับ
อุ้ยนม
กูทำสีประโยชน์กับมึงที่สุดกูสวดมนต์ให้ อิติปิโสภะคะวะ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวะ
บ้าจริงมีคนจะเดินวอลแล้วคุณยิงไปมั่วแท็กโดนด้วยร้องไห้ดิมึงกูตอนไม่ได้กูตอนไม่ได้ จะเดียกูเดียไม่ได้
เดี๋ยวพ่อด่า
เอีแล้วก็จากนั้นก็ได้อังเปาแล้วเราได้อังเปาก็จะมีเงินแล้วพอเรามีเงินเราก็จะมีความสุขแล้วพอเรามีความสุขเราจะไปเติมเกมพอเราไปเติมเกมจากนั้นเราก็ไปโผล่ในอัลเบียน
แล้วก็จะจนอีก
แล้วมันก็
ถ้าเอาข้าวถ้าเอาข้าวบูดมาผัดนี้มันมันจะถือว่าอร่อยป่ะ
ก็เป็น
เพราะเขาบอกว่าข้าวผัดจะอร่อยขึ้นถ้าเราใช้ข้าวเก่า
แต่นั้นมันเก่าเกินนะกูว่า
ยิ่งเก่ายิ่งอร่อยอ่ะ
ข้าวโบราณ
ไม่ออกเป็นไดโนเสาร์ทำไงวะ
ผัดออกมามันรสชาติเปรี้ยวๆไงแบบข้าวผัดอเมริกันอะไรเงี้ย
เราก็ต้องใส่น้ำปลาเพื่อตบรสชาติให้มันไปแบบกลมกล่อม
เออ
เพราะเปรี้ยวหวาน
Match found.
โอ้โหมีเลย
มามาตีสูตรนี้ไอ้ร้านอินเดียที่น่าอาจใช้ก็ได้เฮียว่าอยู่ในกูแดกแล้วขี้แตก
นั่นแบบเราไม่มีมะนาวเราเราเลยเลยทำการ dry age ข้าว
โอ้โหด่านเฮีย
dry age ข้าวพ่อ